สวัสดีครับ ผมพญานาคราชนะครับ ก็จะขอฝากคลิปนี้นะครับ ไปถึงลูกแม่ช่างด่าทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ คือไม่ว่าตายายไหลถูกต้องไม่ถูกต้องไม่เกี่ยว กูด่าไว้ก่อน คือมันด่าหลดไปเลยแน่ ก็ยกตัวอย่างข่าวล่าสุดนะครับ ที่ครูสาวนะครับ เป็นแฟนกับเด็กนักเรียน ก็วันนั้นนะครับ มีเพจบางเพจหลายเพจนั่นแหละ พาไปพาดหัวข่าวว่าครูสาวคบกับเด็ก แอดมินเอาลงเฟซไม่ถึง 10 นาที ขี้ไม่ทันเสร็จ เจ็ดป้อมด่าฉิบหายวายป่วงมาแล้ว โอ้ มันดราม่ากันได้แรงอก
ไม่สมควรค่ะ
เป็นครูไม่สมควรไปคบกับเด็กค่ะ มันไม่เหมาะสม ปันนู้นปันนี้ปันนั้นปันแดปันโด มึงรู้พรือว่าก็ไม่เหมาะสมกัน ก็คบกันตั้งแต่ 5 ปีเช็ดนอ แล้วขยันจริงๆ ไอ้ด่าเพื่อนเนี่ย ได้แรงอก ครูคบกับเด็กไม่ผิดตรงไหน มันใหญ่นักเลย ดีเจ้าแม่นาคีเป็นหูรู้ย้อนที่ตายโหงวันก่อนว่าให้มันคบกัน เบอร์พระเอกเป็นคน แหม แม่พอนาคีจูบพระเอกแล้วมันดีใจกันแม่ตั้งเลินโหกันว้าวว้าว มันเบอร์หูแล้วไม่เจาะหมอมกับบุญแล้ว มึงไปย้อนให้เขาจูบกันถ้าแกบายบายใจขอบหูพระเอกทำพรือ ฮะ แม่ที่มันดีใจไอ้คนไทย เราอย่านักเลงเต้ อีแค่ครูคบกับเด็กที่เมื่อก่อนอุทัยเทวีนู้น ย้อนกันจังให้คบกับพระเอก หันเบอร์คางคกเหล่านั้นอุทัยเทวี เฮ้ ปล้ำจังเลยแม่ให้คบกับคน แม่คางคกกับคนมึงเลยที่ทำ กี่เรื่องกี่ราวกันแล้ว มันทำตัวกันไม่ถูกแล้ว คนไทยกูบอกเสีย แล้วแปลก ลางคนนี่ด่าเสร็จผมเข้าไปดูหน้าเฟซ ไปดราม่าหน้าเฟซเองว่ามันไม่สมควร ครูกับเด็กไม่สมควรคบกัน มันเป็นไปไม่ได้ มันผิดจรรยาบรรณ ย้อนหลบไปดูเมื่อ 3 วันที่แล้วที่มันเคยโพสต์ มันโพสต์ว่า ความรักเป็นสิ่งที่เท่าเทียมกัน ต่อให้สวรรค์ก็ลิขิตไม่ได้ เอา มึงเอาให้แน่กันแล้ว เท่าเทียมกันหรือว่ามันพรือกันแน่ มึงอีขัดหรือว่ามึงอีไปหน้าเพื่อ อ่ะ มึนแมด เพราะฉะนั้นนะครับ คนไทยต่อไปถ้ามีข่าวอะไรให้ไตร่ตรองใคร่ครวญก่อน อย่าแก็บด่าเขา พิจารณาให้ดีๆ แล้วเพจบางเพจก็ไม่ได้เขียนข่าวเอง เขาก็แชร์ต่อๆ กันมา มึงอย่าเพจนะ ด่าเพจมากนักเลง แล้วลางคนด่าเพจฉิบหายวายป่วงแมด พาดหัวข่าวอะไรเบ้อๆ มึงปิดเพจไปเลย บอกว่าให้ปิดเพจไปเลย ลางคนเอานักเลงด้วย เขาสร้างมาไม่รู้กี่ปี กว่าจะได้ผู้ติดตามมา 3-4 แสน มึงจะให้เขาปิดเพจง่ายๆ มึงบ้าแล้วแหละ มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น มึงลองทำแล ไม่ต้องให้เขาปิดเพจ มึงเลิกติดตามเลยนี่ก็จบ ไม่สนใจเพื่อนก็ไม่สนใจ ก็สร้างมาให้ดัง ไม่ใช่สร้างมาให้ด่า โอ้โห นักเลงกูแลแล้ว เพราะฉะนั้นทีหลังถ้าจะด่าใครไตร่ตรองให้ดีๆ ก่อนครับ เราเป็นคนมีสติ มีมันสมองดี ปล่อยให้ข่าวมันผ่านไปสัก 2-3 วันก่อนนะครับ ให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยด่านะครับ นี่บางทีลามปามมาในเฟซผมด้วยนะครับ ล่าสุดผมบอกรักผู้หญิงผม หรือว่าแฟนผม มาด่าข้างใต้ว่าไอ้หัวดอ เอ้า เกี่ยวอะไรกูล่ะมึงอะ ไม่ใช่น้องแม่เฒ่ากูที่มาด่ากูเฉย ก็ฝากไว้กันนะครับ อย่าให้นักเลง จากผมพญานาคราช ขอโทษนะครับที่ใช้คำไม่สุภาพ แต่มันปาขึ้นจริงๆ อันไหนที่สุภาพก็ฟังไว้ อันไหนที่ไม่สุภาพก็คิดซะว่าเป็นความสนุกสนานนะครับ จุ๊บป๊อก อย่าด่ากูแล้วมัน